คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาที กับช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกประจำวันที่ 10 กันยายน 2564 นะครับ ผมก็จะเปิดเป็นสาธารณะนะครับสำหรับวันนี้นะท่านใดสนใจอยากรับทัศนะฟุตบอลนะในแนวทางสกอร์สูงแรก และอยากเข้ากลุ่ม 45 นาทีนะครับ เพื่อรับทัศนะ ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกจากแอดมินกลุ่ม 45 นาที หรือจากเสือท่านอื่นครับ ให้แอดไลน์สอบถามพูดคุยกันได้ที่ไลน์ @45over ได้เลยนะครับ กลุ่มเราไม่ได้ขึ้นตรงกับเว็บใดๆ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการ support กลุ่มนะครับตกเฉลี่ยเพียงวันละ 10 บาทต่อวันเท่านั้น สนใจนะครับจะเข้ากลุ่มนาที แอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้ครับที่ไลน์ @45over ได้เลยนะครับ หรือหากท่านใดนะครับไม่อยากเข้ากลุ่ม 45 นาที เราก็มีบริการรูปแบบใหม่นะครับ เป็นบริการแบบรายวันให้นะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อแบบรายวันนะครับ ก็แอดไลน์สอบถามพูดคุยที่ไลน์ @over168 ได้เลยครับ ใน แบบรายวันเนี่ยท่านจะได้ตัว Double VVIP จากแอดมินกลุ่ม 45 นาทีนะครับ แล้วก็ฟุตบอลจากทีมเสือนะครับ ที่มีผลงานดีที่สุดรวมทั้งหมด 5 คู่เลยทีเดียวนะครับ สนใจสั่งซื้อแบบรายวันนะครับ แอดไลน์สอบถามพูดคุยได้เลยนะครับที่ไลน์ @over168 ได้เลยครับ ครับก่อนอื่นเมื่อคืนเราก็มาสรุปผลกันนะครับ เมื่อคืนผมก็แจกไว้ในเพจนะครับนะเป็นบอลบราซิลU20 นะคู่ระหว่างโอซากูอูเด็กเยาวชนพบกับซาเปาโล คู่นี้ของผมยิงตั้งแต่นาที 13 นะครับ ถือว่าราคานั้นยัง ได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะก็ถือว่าทำการยกไปนะครับ ก็ เมื่อคืนบอลค่อนข้างน้อยนะทางกลุ่ม 45 นาทีเราก็ทำการแจกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเพจใน YouTube เองก็ดีนะครับ ส่วน VVIP เมื่อคืนนั้นงดนะครับนะเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับ ในกลุ่มเราถ้าบอลน้อยบอลมีความเสี่ยง เราก็จะไม่พาทุกท่านไปเสี่ยงด้วยนะครับนะแต่เมื่อคืนก็ถือว่ายกไปนะครับในคู่ของผมนะยิงเร็วไม่ได้ราคานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาว่ากันใหม่ VIP วันนี้นะครับ สำหรับ VIP แนวทางสกอร์สูงแรกเสือฮอตวันนี้จะพาทุกท่านไปฟุตบอลลีกา1ฮังการีนะครับ เตะเวลาตีหนึ่ง คู่ระหว่างเดเบเซน VSC พบกับ GI Mod SE นะครับ คู่นี้จับมาด้วยเหตุผลทางด้านราคาในหน้าบอลต่อครึ่งควบลูกนะครับ ที่จะสามารถชนะราคาไปได้ และเมื่อไปเช็คสถิติก็ปรากฏว่ามีการยิงประตูนะครับที่ใช้ได้โดยเฉพาะฝั่งเจ้าบ้านนะครับ แต่ทีมเยือนเองนะเมื่อออกเยือนก็มีผลงานที่ใช้ได้เช่นกันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เจาะลึกกันครับ มาดูสถิตินะครับการลงแข่งขัน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะเจ้าบ้านนะครับเดวิเซนเนี่ย ชนะไป 20% นะครับก็คือชนะ 1 นัดแค่นั้นเองนะครับใน 5 นัดเสมอ 40% แล้วก็แพ้ 40% นะครับเสมออย่างละ 2 แล้วก็แพ้อย่างละ 2 นะ ส่วนฟอร์มทีมเยือนเอง 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 0% ก็คือยังไม่ชนะใครเลย แต่นะครับก็หนักไปทางเสมอถึง 60% นะครับก็คือเสมอ 3 นัด แล้วก็แพ้ไป 2 นัดคือ 40% นะเกมรุก 5 นัดหลังสุดเจ้าบ้านยิงไปถึง 12 ประตูคิดเฉลี่ย 2.4 ต่อเกม ส่วนเกมรับเสียไป 12 ประตูเช่นกัน 2.4 ต่อเกมเมื่อวิเคราะห์ตรงนี้เจ้าบ้านนั้นนะครับมีเกมรุกที่ดี แต่เกมรับก็ค่อนข้างรั่วนะครับ ส่วนทีมเยือน 5 นัดหลังสุดยิงไปเพียง 3 ประตูเท่านั้นคิดเฉลี่ย 0.6 ต่อเกม ส่วนเกมรับเสีย 5 ประตูคิดเฉลี่ย 1.0 ต่อเกมนะเกมรุกถือว่ายิงได้น้อยสำหรับทีมเยือน ส่วนเกมรับก็มีเสียเฉลี่ยนัดละลูกนั่นเอง เมื่อเทียบฟอร์ม 5 นัดหลังสุดตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านเดวิเซนนั้นเหนือกว่านะครับนิดๆนะ เกมรุกดีกว่า แต่ว่าเกมรับก็ค่อนข้างมีปัญหานะสำหรับเดวิเซน ต่อไปนะครับเราไปดูสถิตินะครับการเล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดของเดวิเซนและการเล่นเกมเยือนของ กีเมออด5 นัดหลังสุดนะ ในการเล่นเกมเหย้าของเดวิเซน5 นัดหลังสุดชนะไปถึง 60% คือชนะ 3 เกม เสมอ 20 คือ 1 เกม แพ้ 20% ก็คือ 1 เกมนะเกมรุกถือว่าใช้ได้นะยิงไป 14 ประตูจาก 5 นัดคิดเฉลี่ย 2.8 ต่อเกม ส่วนเกมรับเสียไป 9 ประตูคิดเฉลี่ย 1.8 ต่อเกมนะลูกดีตลอดนะครับไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือ 5 นัดหลังสุดนะของเดวิเซนยิงเฉลี่ยนัดละ 2 แต่เกมรับก็อย่างที่บอกไว้ว่าเป็นปัญหา ส่วนในการเล่น เกมเยือนของกีเมออด5 นัดหลังสุด ก็ถือว่าใช้ได้นะครับชนะไปถึง 60% คิดเฉลี่ยก็คือชนะถึง 3 เกมเลยทีเดียว เสมอ 20% นะเสมอ 1 เกม แล้วก็แพ้ไป 20% ก็คือ 1 เกม เกมรุกนะครับยิงไป 5 ประตูคิดเฉลี่ย 1.0 ต่อเกมก็คือเฉลี่ยนัดลูก เกมรับเสียค่อนข้างน้อยนะเสียเพียง 3 ประตูคิดเฉลี่ย 0.6 ต่อเกม เมื่อเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า มาสูสีนะครับนะชนะ 60% เท่ากัน เสมอ 20% เท่ากัน และแพ้ 20% เท่ากัน แต่ เกมรุกของเจ้าบ้านอย่างเดวิเซนนั้นทำได้ดีกว่า ซึ่งมันก็สอดคล้องกับราคาในวันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของราคาแฮนดิแคปนะครับ ก็ของบริษัทคาวนั้นเปิดมาที่ครึ่งครบลูกนะครับ ส่วนเบียด365นั้นเปิดมาที่ลูกหนึ่งนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันก็เปิด มาที่ครึ่งครบลูกใกล้เคียงกันแล้วนะครับ ก็ เอาราคาสดเลยแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจากที่บริษัทคาวให้เจ้าบ้านเนี่ยต่อครึ่งครบลูกจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน 0.83 และจ่ายให้กับทีมเยือน 1.00 นะครับ ส่วนของเบส365 ก็เช่นเดียวกันครับให้ เจ้าบ้านอย่างเดวิเซนนั้นต่อที่ครึ่งครบลูกจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน 0.80 และจ่ายให้กับทีมเยือน กีไอมอดนั้นอยู่ที่ 1.00 นะถือว่าเป็นราคาที่ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ส่วนในราคาพูนะครับ ขอเริ่มที่เบียด365 นะครับ ก็ในราคาเปิดบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.57 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.00 และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย 4.33 นะ ส่วนราคาปัจจุบันเบียด365 นะครับ บอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.55 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.00 และ ถ้าทีมเยือนชนะจ่าย 4.75 ก็ต้องบอกว่าพู 1.55 ในราคาปัจจุบันกับหน้าบอลต่อครึ่งครบลูกนะครับ อยู่ในหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคาไปได้ นะครับ แล้วก็มีพู 4.00 นะพูเสมอที่สนับสนุนนะครับในเรื่องของการมีสกอร์เป็นอย่างดี แล้วก็ปรับพูทีมเยือน เพิ่มขึ้นเป็น 4.75 นะของบริษัทเบียร์365 เจ้าให้ความสำคัญไปที่เจ้าบ้านอย่างเรบิเซนเยอะกว่า ส่วนของคราวนะครับในราคาเปิดก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงนะ บอกว่าเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.56 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.85 และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายถึง 4.60 ส่วนราคาปัจจุบันนะครับบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.58 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.90 ถ้าทีมเยือนชนะจ่าย 4.70 ที่สังเกตเห็นก็คือปรับขึ้นทั้ง 3 ราคา แต่นะครับพู 1.58 กับราคาครึ่งครบลูกอยู่ในหน้าบอลต่อนะครับ พูเสมอ 3.90 ก็ปรับขึ้นไปใกล้เคียงกับเบียร์365 4.00 และก็พู 4.70 ก็ใกล้เคียงกับ 4.75 ในราคานี้เจ้าก็ให้ความสำคัญที่เจ้าบ้านและไม่น่าจะจบเสมอ ส่วนในเรื่องของราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ3นะครับก็เอาราคาปัจจุบันเลยกันนะ ของคาวจ่ายฝั่งสูงเนี่ย 0.78 ปรับลดลง แล้วก็จ่ายฝั่งต่ำเพิ่มขึ้นเป็น 1.04 ส่วนของเบียร์365นะครับก็อยู่ที่ลูกครึ่งควบ2ลูกครึ่งควบ3เช่นกัน โดยจ่ายน้ำ9นะครับ2ฝั่งเลยทีเดียวนะ สำหรับข่าวแล้วให้ความสำคัญในเรื่องของสกอร์สูงลดลงนะผมก็มองว่าคู่นี้จะถึง 3 ประตูด้วยซ้ำนะครับ ผมฟันธงตามราคาพูนะครับว่า ให้เจ้าบ้านอย่างเดวิเซนเปิดบ้านเอาชนะด้วยสกอร์2-1นะครับ เกมรุกเดวิเซนนั้นดีกว่านะครับ แต่เกมรับก็มี ค่อนข้างรั่วนะครับ ผมมองว่าคู่นี้น่าจะเกิดประตูได้จากทั้งสองฝั่งแต่ ราคาสนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อครึ่งควบลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้ ผมก็ให้ชนะตามราคาพูนะครับ ให้เดบิเซนชนะ 2-1 นะครับ VIP สูงแรกสูงฮอตไปคู่เดบิเซนนะครับเตะเวลาตี 1ฟุตบอลฮังการีนะครับ